โอเคนะก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับจริงๆเนี่ยผมเนี่ยอยากจะอัดการแนะนำตัวเนี่ยมานานแล้วนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ด้วยความที่ว่าอุ๊ยมันไม่มีเวลาเนาะคือช่วงเนี้ยผมมีงานเยอะมากนะครับ แล้วก็เลยแบบว่า ไม่ได้รู้จักกันสักทีเนาะ วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปิดช่องนี้เป็นทางการนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะไม่เคยรู้จักผมมาครับ จะมาแนะนำตัวกันในวันนี้ ผมชื่ออะไรนะครับ โอเค สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ผมชื่อเกมนะครับในชีวิตจริง ซึ่งโอเป็นชื่อที่โหล เรียกอย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่น เป่าเป้ย แต่ถ้าเรียกเป่าเป้ยผมก็รู้สึกคันหูเหมือนเดิมนะครับ ก็อาจจะเรียกเกมเหมือนเดิมก็ได้ ก็ผมอยู่ชลบุรี นะครับ ก็ รู้ไว้ก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันรู้ไปทำไม <laughs> ตอนนี้อายุ 17 เกิด 24 ตุลาก็จะม.6 แล้วจะ 18 แล้วนะครับ ก็แน่นอนครับว่าใน ช่วงเวลาเนี้ยก็จะมีงานเยอะมากมายเนาะ ซึ่งในการทำคลิป 1 คลิปเนี่ย ผมเองก็ไม่อยากจะให้มันเป็นคลิปที่แบบทำยุ่งยากมากเกิน ถ้าสารภาพตรงๆ เพราะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ในการทำช่องเนี้ย มันจะดึงดูดพลังงานผมไปเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยอยากจะแบบว่าเฮ้ยทำเพื่อความ สบายใจดีกว่า ผมเลยจะตัดต่อน้อยมาก พูดตรงๆเลยเนี่ยก็ตัดต่อค่อนข้างแบบโอ้โหหลอยถ้วยเลยนะ ถ้าเทียบกับ ช่องที่ผมเคยทำมา หรือบอกไป ผมเคยทำช่องอื่นมาด้วยนะครับ ใครที่แบบว่าเคยติดตาม IG YouTube หรือผลงานที่ผมทำนะครับ ก็จะคุ้นเสียงผมดี มันเป็นเสียงที่ผมใช้มานานมากเลยครับ เป็นเสียงตัวเองนั่นแหละที่เอาไว้พากย์ ทั้งหนังตัวละครแล้วก็ อย่างอื่นมากมายนะครับ ก็ จริงๆเนี่ยผมก็กะจะแปะ ช่องทางอื่นไว้แล้วแหละ แต่ว่าไปหาเอาเองดีกว่าเนาะ ผมแปะแค่ IG ดีกว่านะครับเรามีระบบใหม่นี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นตอนนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดผมเปิดจอตรงโต๊ะผมตรงนี้ ทุกคนจะเห็นนะครับว่ามันจะมีอะไรขึ้นมา เพราะนี่ เป็นไงไฮเทคไหมล่ะ <laughs> อันนี้นะก็จะเป็นชื่อ IG ผมนะก็สามารถไปติดตามกันได้ เพื่อที่จะทักทายหรือจะติดตามชีวิตผมก็ได้นะครับ จริงๆ ทุกคนทักหาผมได้ เพื่อจะพูดคุยหรืออะไรก็ได้ จริงๆ ผมเหงามาก ในช่องนี้จะทำอะไรบ้าง อย่างที่ผมบอกไปคร่าวๆเมื่อกี้นี้ว่าผมเนี่ยจะเอาไว้ช่องเนี้ยมาเป็นการพูดล้วนๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆในชีวิต แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตผมเอง ซึ่งบอกตรงเลยนะครับว่าการตัดต่อในช่องนี้เนี่ย ก็อย่างที่บอกไปอยู่แล้วว่ามันจะไม่มีอะไรเลย แล้วอีกอย่างนึงก็คือ ผมเองเนี่ยอยากจะพูดโดยที่ไม่มีสคริปต์ครับ บางครั้งมันอาจจะมีการคัดชนที่ดูแบบว่าแปลกๆ แน่นอนครับ มันก็จะมีการตัดที่ เฮ้ย มันดูขาดตอน แน่นอนครับ ผมไม่มีสคริปต์ ฉะนั้นทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่า คนที่อยากจะพูดแบบ ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอุ๊ย แต่กูก็ไม่อยากจะพูดตามบทอ่ะก็นั่นแหละนะครับมันก็จะเป็นอาการแบบผม นะ โอเค ช่องนี้นะครับก็จะมีการไลฟ์สดด้วยถ้าเกิดคนดูมากพอผมจะสร้างฐานคนดูให้ได้อะ คืออยากจะบอกก่อนว่าการสร้างฐานคนดูเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยครับการที่แบบคุณมานั่งดูผมอย่างเงี้ยแล้วคุณมาติดตามผมคุณต้องเข้าใจว่าผมเป็นใคร คุณต้องเข้าใจว่าผมเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรและชอบไหม นั่นแหละมันยากมากตรงนี้แหละครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ย ต้องใช้เวลานะครับแต่ถ้าเกิดทุกคนแบบรู้สึกสนใจตัวของผมก็ติดตามไปได้นะกดกระดิ่งกดใจกดไลค์ไปได้เลย ซึ่ง จะขอบคุณมากนะครับแล้วผมก็จะ ไลฟ์สด เกี่ยวกับอะไรแล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์หรือจะพูดอะไรก็ตามแต่จะเล่นเกมด้วยบางทีแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นอะไร ก็รอในอนาคตละกัน ผมว่าช่องนี้น่าจะไปได้ไกลแค่แบบว่าผมเองก็น่าจะต้องขยันหน่อยแล้วล่ะ นะครับ คลิปนี้จะสั้นๆไหมอะแนะนำตัวเอง ก็ไม่น่าจะสั้นเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำการพูด วันนี้ ว่าเรามาเปิดใจคุยเรื่องเลือกตั้งกันดีกว่าทุกคนครับวันนี้ครับ เป็นวันที่8กุมภาพันธ์นะครับปี2569ตอนนี้ 20:20 นะครับเป็นวันเลือกตั้งครับทุกคนครับ แล้วโอ้โห ในตอนนี้นะครับก็จะเรียกได้ว่าเป็น ช่วงเวลาที่กำลังนับคะแนนเลยก็ว่าได้ อ่ะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้มันการเสียนาฬิกาครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดทุกคนดูเลยว่าเขาทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาต แอบ นี่โอเคมาแล้วนี่ครับ คือผลการเลือกตั้งใน นาทีนี้นะครับซึ่งถ้าทุกคนซูมนะครับก็จะเห็นได้ว่าหน้าใครมันตั้งหลายอยู่ตรงนู้นนะครับคือจริงๆเนี่ย จะถามว่า อ่ะผมเชียร์พรรคอะไรเนี่ยผมกล้าพูดเต็มปากเลยไหมผมก็อาจจะยังนะครับเพราะว่าบางครั้งผมก็คิดว่าเฮ้ยบางพรรคนี่ก็โอ้โห อุดมการณ์แน่วแน่มากๆบางพรรคก็วายอะไรครับเนี่ยอะไรอย่างงี้ซึ่งเอาจริงๆผมเองก็อยากจะพูดเรื่องนี้แหละพูดแบบว่าไม่เจาะจงมากแล้วกันเพราะด้วยความที่ว่าผมเองก็ไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรมามากมายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมแค่ ทำคลิปนี้เพื่อแนะนำตัวแล้วก็จิปาถะฉะนั้นผมเองก็จะพูดเรื่องนี้แค่นิดเดียวนะครับเล็กน้อยตามopinion ผมแล้วกัน ดูจากโพลตอนนี้นะครับคะแนนที่นำโด่งมาเนี่ย ก็จะเป็นพรรคสีน้ำเงินเนาะภูมิใจไทยนะครับซึ่ง จริงๆเนี่ย นายกท่านนี้ คือถามว่าเชียร์เขาไหมเนี่ยอันนี้คือผมบอกเลยครับว่า ไม่เชียร์ครับ อ่ะ เป็นคนที่ผมตัดทิ้งได้เลย ก็เหมือนประโยคเด็ดที่แบบหลายๆคนเขาก็เคยได้ยินมาจากเด็กรุ่นใหม่เนาะว่า มีเวลาตั้งนานไปทำอะไร ทำไมไม่ทำ มาทำตอนเลือกตั้ง มาทำตอนปลายๆ เช่นกันครับ ผมก็คิดเหมือนกันแหละ ผมก็เลย อ่ะ ทำไมวะ ไม่ทำตอนที่อยู่ นำด้วยนะ แหม ประชาชนให้โอกาสเขาเยอะด้วยนะครับ ต่อไปเพื่อไทยครับ เขามีเวลานานกว่าภูมิใจไทยอีกนะรู้ไหม <laughs> ผมรู้สึกว่า เอ้ย เพื่อไทยเนี่ย ไอ้พรรคสีแดงๆเนี่ย ผมก็เคยไว้ใจเขานะ เพราะในตอนแรกที่ผมรู้สึกหวั่นเกรงว่า เฮ้ย พรรคที่ผมชอบกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย อันไหนมันโอเคกว่ากันนะ หรือ ผมคิดถูกแล้ว ผมเคยหวั่นจากการคิดแบบนั้นนะ แต่จนกระทั่งครับ มีคนเลือกเขา เขาชนะแล้ว แล้วเขาก็ทำการหักหลังคุณโดยที่คุณเองก็ เศร้าอ่ะ ถ้าใครที่แบบตามจริงๆเนี่ย คุณเศร้านะครับ คุณควรจะเศร้านะ พรรคเพื่อไทยเนี่ย ผมเห็นว่า อ่ะ ทุกคนก็อาจจะเห็นในแนวเดียวกัน ถ้า 2 3 4 ปีที่แล้ว น่าจะเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำ อ๋อ หุย ก็เป็นพรรคที่ดีนะ เป็นคู่แข่งกับอีกพรรคหนึ่งที่เต็งๆได้เลยนะ อะไรอย่างงี้ แต่ว่าคุณ เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปพรรคประชาชนครับ จากพลังที่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาได้ทำการสู้รบนะ ผมบอกเลยว่าพรรคนี้เนี่ยผมเชียร์เป็นอย่างมาก อ่ะ เรียบร้อยผมเปิดเผยแล้ว ผมเชียร์พรรคนี้เพราะว่าอะไรนะครับ คืออย่างแรกเลยนะผมเห็นความพยายามของเขามากๆเลย ต่างจากพรรคอื่นที่ว่า เฮ้ย ถ้าเกิดพรรคเนี้ยเป็นรัฐบาลนะ เขาจะทำนั่นนี่นู่นนี่นั่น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  เล่ามาหมดแล้ว เขาเนี่ยเล่าเป็น โอ้โห ล่วงหน้า 4 ปีก่อนที่เขาจะเลือกตั้งใหม่เนี่ย โอ้โห เขาเรียกว่าเรียบเรียงได้อย่างแบบ คุณดูเหมือนเตรียมตัวไว้ทุกอย่างแล้วว่าคุณจะเป็นนายกอะ แล้วมันไม่ได้แย่นะ การที่แบบมั่นหน้าว่าตัวเองจะได้เป็นเนี่ย มันไม่ได้แย่นะครับ บางที เป็นพรรครุ่นใหม่เนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราลองทำดูมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะต่างจากเดิมไหม มันจะเป็นอะไรที่ ยากไหม ซึ่งถามจริงๆว่าผมคิดเหมือนกันกับเขา รวมการเหมือนกับพรรคนี้ไหม ใช่ครับ มันดูแบบ หรูกว่า เลี้ยงจระเข้ เลี้ยงไดโนเสาร์นี่แบบ โอ้โห วิดพื้นเพื่อได้รับตังค์เนี่ย อร่อย <laughs> ไม่ได้พาดพิงนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นพรรคที่พึ่งได้ ถ้าเกิดว่าผลโพลเนี่ย มันดันแหลมไปหาเขา แล้วลองดู ผมว่าใช่ โอ้โห เป็นยังไงแล้ว สีน้ำเงินนี่อยู่เต็มหลังนะครับ เหมือนเด็กหลังห้องเลยเนาะ <laughs> ไม่ใช่ ผมไม่ได้พูดอย่างนั้น แล้วก็อันนี้ชั้นกลางก็จะเป็นประชาชนนะครับ เพื่อไทยก็อยู่ตรงกลางเช่นกัน ผลคะแนนรายเขต เดี๋ยวผมจะมาเจาะตรงนะครับ ว่าผมอยู่เขตไหน ผม อยู่ตรงไหนมาเดี๋ยวผมโชว์ <laughs> ผมอยู่ชลบุรีเนาะผมจะกดไปดูนะครับ ผมอยู่เขตไหนผมจำไม่ได้นะครับ แต่ว่า เขต ผมจำได้ว่าคนที่สมัครประชาชน <laughs> เขาอยู่เบอร์7นะครับ ผมจำได้เดี๋ยวดูก่อนนะ นี่ไงผมอยู่เขต1พรรคที่ผมเชียร์อยู่ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสู้ตายเช่นกัน ไม่แพ้เพื่อไทย ไม่แพ้ภูมิใจไทย ฉะนั้นครับผมขอได้ช่วยทุกคนที่ กาส้มนะครับ คือผมก็มองว่าทุกพรรคอะมีประโยชน์ของมัน มีโทษของมัน ซึ่งประชาชนก็มีโทษเหมือนกัน ฉะนั้น ผมก็เลย ชอบพรรคนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้เกลียดพรรคนี้ แล้วก็ไม่ได้โอ้โหเกลียดชังอคติกับพรรคนั้นอะไรขนาดนั้น ก็เลยเป็นกลางที่เข้าข้างนิดหน่อย ประมาณนี้ผมอาจจะช่วยนะ ผม ซีเรียสจริงนะเนี่ย โอเค ก็ถึงเวลาแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนใน 20 นาทีนี้นะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและเข้ามารับข่าวสารในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็ รอชมกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกคนและ ราตรีสวัสดิ์นะครับ บ๊ายบาย